สวัสดีครับพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้หมอชาตินำข่าวดีเรื่องวัคซีนโควิด สิบเก้า เพื่อคนไทยมาเล่าให้ฟังนะครับ เมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมา มีข่าวดีจากท่านอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้แจ้งความคืบหน้าเรื่องการผลิตวัคซีนโควิด สิบเก้า ใน เฟซบุ๊ก ไลฟ์อนุทิน ว่าความสำเร็จในการควบคุมโควิด สิบเก้า เกิดมาจากความร่วมมือของประชาชน ในส่วนของการผลิตวัคซีน ทีมใบยาไฟโตฟาร์ม ก็อยู่ในความร่วมมือของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ที่ต้องประสานความร่วมมือกันอยู่ตลอด เป็นการทำงานที่แข่งกับเวลา ซึ่งทางไทยขอรับประกันว่าไม่ตกขบวนวัคซีนโควิด สิบเก้า อย่างแน่นอน เนื่องจากว่าได้เซ็นสัญญาความร่วมมือกับบริษัท แอสตราเซเนกา และประเทศไทยจะผลิตวัคซีนได้ในกลางปีหน้านะครับ ก็คือกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ทั้งนี้ไทยจะมั่นคงด้านสุขภาพยิ่งขึ้นไปอีก เพราะความสำเร็จในการผลิตวัคซีนของบริษัทไบยาไฟโตฟาร์ม ที่จะเข้าสู่การทดลองในคนปี สองห้าหกสี่ นี้นะครับ อย่างไรก็ตามไทยให้ความสำคัญกับทุกทีมผู้ผลิต ซึ่งทางองค์การอาหารและยาหรือว่า อย.นั้นนะครับ ก็ให้พร้อมให้ความร่วมมือเต็มที่เมื่อได้วัคซีน ตามแผนแล้วนะครับ คนไทยจะได้วัคซีนใช้ฟรีอย่างแน่นอน ซึ่งอยู่ในระบบหลักประกันสุขภาพทั่วหน้า และจะฉีดให้ตามลำดับ ซึ่งบุคลากรทางการแพทย์จะได้สิทธิ์เข้าถึงวัคซีนก่อนนะครับ สำหรับบริษัทใบยา ไฟโตฟาร์ม ได้มีการของงบสนับสนุนจากภาคประชาชน ห้าร้อย ล้านบาท เพื่อเป็นทุนในการวิจัยนะครับ สำหรับในประเด็นนี้ทีมวิจัยที่ต้องการงบภาครัฐก็จะมีงบช่วยเหลือให้ โดยทางสถาบันวัคซีนแห่งชาติได้ของงบช่วยเหลือไป หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท ซึ่งขณะนี้อยู่ในที่ประชุมของคณะรัฐมนตรี และตนจะผลักดันอย่างเต็มที่ ท่านอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับได้กล่าวไว้ และท่านยังกล่าวอีกว่า โควิด สิบเก้า ได้สร้างผลกระทบอย่างใหญ่หลวงกับประเทศไทย แต่อีกมุมหนึ่งทำให้ไทยต้องปรับตัวและพัฒนาตนเอง จากที่เคยซื้อหน้ากากอนามัย ซื้อชุด พี พี อี หรือว่าชุด อุปกรณ์ป้องกันตนเองนะครับ ไปจนถึงยาจากต่างประเทศ กลายเป็นว่าไทยต้องผลิตยา ทำหน้ากากอนามัย และก็ชุด พี พี อี ใช้เอง ประเทศไทยปรับตัว และก็กลายเป็นหนึ่งในประเทศที่มีความมั่นคงด้านสุขภาพมากที่สุดในโลกเลยนะครับ เรามีความพร้อมในการรับมือกับโควิด สิบเก้า จากที่เคย ให้ยาสำคัญเฉพาะผู้ป่วยที่แสดงอาการถึงจุดหนึ่ง แต่ปัจจุบันสามารถให้ยาได้ทันที แม้ไม่แสดงอาการหรือว่าแสดงอาการเพียงเล็กน้อย ย่อมลดความสูญเสียได้มากนะครับ โควิด สิบเก้า สร้างวิกฤต แต่เป็นโอกาสให้คนไทยได้เรียนรู้ปรับตัว ความมั่นคงด้านสุขภาพที่เกิดขึ้นจะเป็นประโยชน์ต่อภาคเศรษฐกิจในอนาคตเป็นอย่างมากเลยนะครับ พี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ เพราะหัวใจในการป้องกันโควิด สิบเก้า คือพลังความร่วมมือของคนไทยทุกคน ที่ช่วยกันยกระดับการดูแลป้องกันตนเองนะครับ ซึ่งในจุดนี้ก็ถือว่าเป็นวัคซีนที่ดีที่สุดนะครับของคนไทยก็คือการป้องกันตนเองนั่นเองนะครับ การสวมหน้ากากอนามัยให้ถูกวิธี การรักษาระยะห่าง การล้างมือบ่อยๆ และก็การไม่ปกปิดข้อมูลแก่บุคลากรทางการแพทย์ นะครับ แล้วเราทุกคนก็จะชนะไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คนไทยต้องรับผิดชอบส่วนตัวเพื่อส่วนรวมกันนะครับ พี่น้องอสมทุกท่านครับ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยแชร์ต่อให้เพื่อนๆอสมด้วยนะครับ และก็อย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับ ท่านจะได้รับข่าวสารดีๆที่เกี่ยวข้องกับอสมที่หมอชาติจะนำมาฝากในคลิปถัดไป และถ้าพี่น้องอสมอยากให้หมอชาติมาเล่าเรื่องอะไรให้ฟังแล้วนะครับ ให้ท่านเขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง และเป็นกำลังใจมาโดยตลอด ขอขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ